Mä tiedän. มันคือว่าอะไรกันเราสุดๆ
<coughs> เอาน่าจะมาสดคักแท้ อันสวัสดีจ้า สี่ทุ่มสิบห้านาทีประเทศฟินแลนด์ แจ้งปานนี้ไปสิไปนอนได้เนาะ สี่ทุ่มกว่าเด้ออยู่นี่ สี่ทุ่มกว่า สวัสดีค่ะหกท่าน สี่ทุ่มเด้อสี่ทุ่มจ้ะสี่ทุ่มสิบห้าสิบหกนาที อันนี้ก็ ข่อยก็เฮ็ดให้เจ้าอันหมู่เจ้าด่าข่อยอีกแล้วเฮ็ดอีหยังมั่วอีกแล้วแม่ใหญ่ <laughs> ก็ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นหยังธรรมศาสตร์บ่ได้ดอก โทรศัพท์ซื้อมาแพงต้องใช้ให้คุ้มนะจ๊ะ เออ โทรศัพท์ตั้งสามพันสองจะไม่เฮ็ดอัน หน้ากูกลัวบ่ได้เด้ อันนี้สี่ทุ่มเอ้ยสี่ทุ่มเด้อบ่ได้เว้าเล่นเด้สี่ทุ่มประเทศฟินแลนด์เด้อข่อยมาจมจะข้าวข่อยก็สิ ไปปิดผ้าม่านนอนแล้วมืดๆยังแดดอยู่เด้อนี่สี่ทุ่มประเทศอันพี่บ้านี่ ประเทศผีบ้านี่ไม่หลับไม่นอนกันว่าซั่นบ่ดอก holiday ก็เลยนอนดึกได้แหน่จักหน่อย เห็นแดดบ่มื้อเจ้า พระอาทิตย์เที่ยงคืนพุ่นแหล้วเที่ยงคืนยังแจ้งจังปาง <laughs> หาลายให้หาลายให้คนหายกัน ต้องเอาลายที่เขาว่าให้เราได้ แดดบ่นี่ สี่ทุ่มไม่แดดเนี่ย ประเทศไทยอัน แต่เปิดไฟในซอยยังอัน ยังไม่เห็นหุงอยู่ จะใส่อะไรดีนะ สี่ทุ่มนะจ๊ะทุกท่านค่ะ ถ้าสี่ทุ่มเมืองไทยนี่ ห้า หนึ่งสองสามสามทุ่มกว่าแม่นบ่ สามทุ่มสามทุ่มแม่นบ่ ถ้าข่อยไล่บ่ผิดเด้อน่าจะสามทุ่มนะ เออข่อยก็มาจมมาซินล่ะ ข่อยก็สิไปนอนแล้วล่ะปิดผ้าม่านก็มืดคือเก่าหั่นล่ะ ย่างไปเดี๋ยวข่อยสิไปเปิดให้เบิ่งว่า ว่า พอสิเปิดตะเว้นนั่นนี่ ตะเว้นนี่ ตะเวนจ้ะ เวลานี้ไม่ควรที่จะออกมาพูด เพื่อนบ้านเขาเกิดเขาก็รับได้คือเขาปิดหน้าต่างบ่ ปิดหน้าต่างปิดผ้าม่านมันก็มืด ตีสองกว่าค่ะเมืองไทยอ๋อแม่เนาะห่างตอนนี้มันห่างกันสี่ชั่วโมงเนาะสวัสดีค่ะพี่ปุ๊ ที่นี่สี่ทุ่มจ้ะสี่ทุ่ม สี่ทุ่มยี่สิบนาทีจ้ะ อันนี้คือแดด แจ้งจางปาง ออกมาบ่นนิดนึงค่ะพี่ปุ๊สวัสดีค่ะพี่เจนจิลา เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วไปเล่นน้ำทั้งวันวันนี้ไปธุระไปเล่นน้ำ ขับรถอยู่เบิดมือ จบท้ายด้วยมาเล่นน้ำแล้วก็มาอยู่บ้านอาบน้ำทาเรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อย พาลูกๆกินข้าวกินน้ำเสร็จ ดอกไม้คอยสวนอันสวนนี่ไม่ลอยก็ไรนี่แหละลิลลี่ก็ <laughs> คอยก็มีแตะกอเดียวแล้วไปไปอ่างเขาเจ้าลิลลี่ว่าซั่นมีกอเดียวอ่างอยู่คู่มือ มันไม่ได้อ้างเนาะ ไม่มีอะไรที่จะอวดก็เลยต้องอวดอวดแค่ต้นไม้แค่นี้แหละ เดี๋ยวก็ หนูคุยนานหรือยังคุยนานเกินไปไหม ถ้าหนูคุยนานแล้วหนูก็จะ หนูก็จะเข้าไปนอนแล้ว ต้นไม้นี่อย่าไปไก่มันได้ยุ่งหลายๆต้นไม้ในป่านี่ก็มีลิลลี่นะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ฝรั่งออกมาว่าให้แล้วว่าพาลูกหลับนอนได้แล้ว มันหลีเกิดอยู่อันก่อใหม่ <coughs>
G E E G G E F G
หันกล้องไปบ่ได้เพราะว่าเป็นหยังข่อยก็บ่หันกล้องไปหาลูกข่อยถ้าเกิดว่าลูกเขาไปไปเห็นใช่ไหมเขาสิบอกให้ข่อยลบจังซี่นะมันมันมันเฮ็ดให้ข่อยแบบ อารมณ์เสียน่ะ ถ้าลูก ถ้าลูกบอกว่าฉันเห็นนะว่าเธอลงอะไรอยู่ ข่อยต้องฟ้าวลบเด้ลูกข่อยอ่ะลูกข่อย
R
บ่ค่อยอยากอัน เข้ากล้องแหม
G
หนูคุยนานหรือยังเนี่ยคุยถึง
G
ถึงห้านาทีหรือยังคุยนานไปไหมมันดึกแล้ว
Ä R C Ja E
นั่นเหรอ อันยังเว้นนั่นผมสิมาปล่อยจังซี่บ่ได้ฮ้อนฮ้อน ลงเยอะแล้วเดี๋ยวก็คงจะจะไปแล้ว
E Vai, vai, vai,
อ๋อ ที่สเปนใช่ไหมสเปนนี่ เร็วกว่า เมืองฟินแลนด์เร็วกว่าหนึ่งชั่วโมง ข่อยเว้าโดนปานใดแล้วเป็นประสาทเด้หนูคุยนานหรือยังคะทุกท่านคุยถึงกี่นาทีแล้วเนี่ย ข่อยคุยจักนาทีแล้วข่อยสมควรสิพาลูกไปปิดผ้าม่านแล้วก็นอนกันได้แล้ว คุยถึงห้านาทีหรือยัง
Näytä. Näytä.
ถึงห้านาทีหรือยังคุยนานไม่ได้นะน่าจะถึงแล้วเนาะ เกินเกินนี้บ่ดีเด้เพราะว่าลูกก็ต้องหลับต้องนอนเนาะ ข่อยก็ออกมาทักทายหมู่เจ้าซื่อนี่ล่ะเพราะว่า ลูกข่อยบ่ยอมนอน ลูกไม่ยอมนอน โอ้ยนี่ค่ำมานี่ก็ไคแหน่จักหน่อยมันบ่ฮ้อนแหม ถ้าตอนกลางเว็นนี่บ่ไหวอีหลี อันร้อนๆข่อยไปเล่นน้ำน่ะข่อยยังว่ามันน้ำแม่งน่ะแปลกเด้ ร้อนของบ้านเขามันไปเล่นน้ำแหมน้ำมันก็เป็นน้ำเย็นอยู่แหมเขาก็ไปแห่กันเล่นไปเล่นน้ำเซ้ยน้ำนี่ลงไปข่อยบ่มีความรู้สึกว่าน้ำมันอุ่นจักหน่อยเลย อ๋อพี่พี่เจนจิลาบ้านพี่เจนจิลาก็เร็วเอ้า มันเท่ากันกับสเปนไหมหนึ่งชั่วโมงสเปนกับ บ้านพี่อ่ะ น่าจะใช่นะ อัน ข่อยเศร้าเว้ากันเด้อข่อยสิพาลูกไปนอนข่อยออกมาเว้าให้หมู่เจ้าอัน ให้หมู่เจ้าให้ข่อยจะข้าวก่อน <laughs> เจ้าการแล้วก็สิว่าโอ้ยแม่ใหญ่ผีบ้า สี่ทุ่มแล้วคือบ่หลับบ่นอนจักออกมาเว้าอีหยัง เอาข่อยข่อยออกมาเว้าแหน่ลูกข่อยมันบ่ยอมนอน ข่อยบอกว่าทุกคนไปนอนได้แล้วนะข่อยวางสิล่ะ เป็น holiday ของฉันทำไมต้องให้ฉันนอนเร็ววะซานลูกข่อย ข่อยเลยปากบ่ได้อันราตรีสวัสดิ์เด้อจ้ะ ราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ จะจุดธูปไอ้ไข่นะพรุ่งนี้นะ จุดยามกลางเว็นนี่แหละยามคืนบ่มีเวลาฟ้าวจุดยามใดเพิ่นก็ให้ตัวดีคือเก่า ไปซื้อหมากรากไม้หมากไม้รากไม้มา <laughs> บอก บอกไปทั่วทิพย์ ก็จะ อันนี้เด้พอมันใกล้มือแล้วอย่าจ่อมือหลาย ฮอลแลนด์กับสเปนเวลาเดียวกันเหรอ เหมือนเวลาเดียวกันเลยนะ ฮอลแลนด์กับสเปนนะ อันราตรีสวัสดิ์จ้ะออกมาเว้าส่ำนี้ให้มึงเจ้าให้ให้มึงเจ้าซะให้ เขาเจ้าให้ข่อยก่อนออกมาเว้าส่ำนี้ก็มาเว้าเนาะแม่ใหญ่นี่ <laughs> ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกท่านนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ